ผู้ส่งออกห่วงข้าวไทยราคาร่วง อินเดียยกเลิกแบนส่งออก สวัสดีแฟนๆที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเกษตร ห้าจี เช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้มาดูเรื่องราวของข้าวไทยค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่สผู้ส่งออกข้าวไทยเผยไตรมาสสองปริมาณเพิ่มข้าวเพิ่ม ห่วงราคาข้าวร่วงแข่งขันรุนแรง หลังจากอินเดียยกเลิกแบนส่งออกข้าวขาว ลดภาษีข้าวนึ่งเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ทำให้ผู้ซื้อหันสนใจข้าวจากอินเดียอีกครั้งนะคะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวว่า คาดว่าในช่วงไตรมาสสี่ ตลาดจะกลับไปเป็นของผู้ซื้ออีกครั้ง จากการที่คาดว่าอุปทานข้าวในตลาดโลกจะเพิ่มขึ้น ขณะที่ราคามีแนวโน้มอ่อนตัวลง หลังจากที่รัฐบาลอินเดียได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการส่งออกโดยการปรับลดภาษีส่งออกข้าวบางชนิด รวมถึงข้าวนึ่งลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และยกเลิกคำสั่งห้ามส่งออกข้าวขาว และไม่มีภาษีส่งออก ทำให้ผู้ซื้อบางส่วนหันไปให้ความสนใจข้าวจากอินเดียอีกครั้ง และทำให้การแข่งขันในตลาดรุนแรงขึ้นค่ะ สำหรับราคาข้าวไทยในช่วงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มปรับตัวลดลงจากการที่มีการแข่งขันด้านราคาในตลาดส่งออกที่รุนแรงขึ้น หลังจากที่อินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาวได้อีกครั้ง แม้ว่าค่าเงินบาทจะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่แข็งค่าจากช่วงต้นปี ซึ่งทำให้ราคาข้าวของไทยในช่วงก่อนหน้านี้แพงกว่าประเทศอื่นๆ ที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลกรมกรมศุลกากรการส่งออกข้าวช่วง แปด เดือนแรกของปีนะคะ มีปริมาณ หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสามสิบ ตันนะคะ มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยปริมาณเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ส่งออกประมาณ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ตัน มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ และการส่งออกข้าวในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ตัน มูลค่า สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยปริมาณเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และมูลค่าเพิ่มขึ้น สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีปริมาณ หกแสนสี่พันห้าร้อยแปดสิบ ตัน มูลค่า หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เนื่องจากในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งออกในกลุ่มของข้าวขาว ข้าวนึ่ง ข้าวหอมมะลิ รวมทั้งปลายข้าวมีปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนค่ะ โดยเฉพาะการส่งออกข้าวขาวไปยังตลาดหลักมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ เช่น ประเทศอิรัก เบนิน แคเมรูน ฟิลิปปินส์ โมซัมบิก โกติวา แองโกลา ญี่ปุ่น ส่งผลให้การส่งออกข้าวขาวมีปริมาณรวมอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตัน เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนนะคะ ขณะที่การส่งออกของข้าวนึ่งมีปริมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ตัน เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนค่ะ โดยส่งไปยังตลาดหลักเช่นแอฟริกาใต้ เยเมน เป็นต้นนะคะ ส่วนการส่งออกข้าวหอมมะลิคือต้นข้าวนะคะ มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบสี่ ตัน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยยังคงส่งไปยังตลาดหลักเช่น สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง แคนาดา จีน สิงคโปร์ และฝรั่งเศส เป็นต้นค่ะ ทางสมาคมคาดว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งออกได้ไม่ต่ำกว่า หกแสน ตัน เนื่องจากผู้ส่งออกยังมีสัญญาบางส่วนที่ค้างมาจากเดือนก่อน ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของข้าวขาวที่ส่งไปยังตลาดหลักในเอเชีย เช่น ประเทศฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น รวมทั้งตลาดหลักในภูมิภาคแอฟริกา เช่น โมซัมบิก แคเมรูน แองโกลา และตลาดตะวันออกกลาง เช่น อิรัก เป็นต้นนะคะ ขณะที่ตลาดนำข้าวขาวหอมมะลิที่สำคัญยังคงมีการนำเข้าอย่างต่อเนื่อง เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฮ่องกง สิงคโปร์ ฝรั่งเศส เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทย ณ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ ห้าร้อยเก้า เหรียญสหรัฐต่อตัน ขณะที่ราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนาม อินเดีย และปากีสถานอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง ห้าร้อยสี่สิบสาม และเหรียญสหรัฐนะคะ ตามลำดับส่วนราคาข้าวนึ่งไทยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อตัน ขณะที่ข้าวนึ่งอินเดียและปากีสถานอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และ ห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อตันค่ะสำหรับสถานการณ์ราคาข้าวในประเทศร่วมกับโรงสีและผู้ส่งออกพบว่าผู้ประกอบการมีการจับตาการเปลี่ยนแปลงนโยบายของอินเดีย แต่แนวโน้มราคาได้กลับมาเป็นปกติแล้วไม่ต่ำลงไปมากกว่านี้นะคะ ส่วนทางด้านนายวิทยากรมณีเนตร โฆษกกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงกรณีอินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้เงื่อนไขการกำหนดราคาขั้นต่ำในการส่งออกที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันว่ายังถือเป็นผลดีกับตลาดข้าวโลกและข้าวไทย เพราะราคายังอยู่ในระดับที่สูง เมื่อเทียบกับช่วงปกติก่อนที่อินเดียจะประกาศไม่ส่งออกข้าวที่ไม่ใช่ข้าวบาสมาตินะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เฉลี่ยไป สองร้อยหกสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันค่ะ สำหรับราคาปัจจุบันข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ เก้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเกี่ยวสดความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน บางพื้นที่ที่ข้าวประสบปัญหาอุทกภัยจมน้ำเร่งเก็บเกี่ยวราคาจะลดลงตามมาตรฐานคุณภาพนะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียวราคายังอยู่ในเกณฑ์ดีโดยข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตันนะคะ ข้าวเปลือกเหนียวราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อตันค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของข้าว ต่อมาเรามาฟังเรื่องราวของข้าวโพดกับมันสำปะหลังกันนะคะสำหรับข้าวโพดนั้นราคาข้าวโพดก็ยังไม่ขึ้นค่ะคุณผู้ชม ราคาก็แต่ละพื้นที่ก็เฉลี่ยอยู่สักประมาณ หก บาทถึง หกบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ความชื้นแล้วแต่ความชื้นของเราค่ะประมาณ สามสิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีความชื้น แต่ส่วนของราคามันสำปะหลังก็จะไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นเหมือนกันนะคะ แต่ละพื้นที่ก็ราคาสักประมาณ สอง บาทกว่าๆ นี่คือราคาหัวมันสดค่ะคุณผู้ชม ชาวเกษตรกรของเราไม่ว่าจะเป็นชาวไร่มัน ชาวไร่อ้อย แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ ข้าวนะคะ ก็ต้องอดใจทนต่อสู้กันอีก อีกสักระยะหนึ่งกว่าสถานการณ์ของเราจะดีขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับป้าจอยเกษตร ห้าจี เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของเรา ทางช่องของเราจะเสนอเกี่ยวกับราคาสินค้า ข้าวโพด มันสำปะหลัง แล้วก็ราคาข้าวทุกๆวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วย ท้ายนี้ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขสมหวังทุกประการ จงสู้ๆในอาชีพของเราค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ